ผมก็อยากเตือนชาวประมงทุกๆทุกๆคนแล้วก็เรือประมงที่ออกทุกๆลำเนี่ยก็คือข้อควรปฏิบัติก็คือหนึ่งเรือเล็กเนี่ยต่ำกว่าสิบตันหรือว่าต่ำกว่ายี่สิบตันเนี่ยคลื่นระดับหนึ่งเมตรเนี่ยเรือเล็กต่ำกว่าสิบตันเนี่ยจะห้ามออกจากฝั่งแล้วแต่ถ้าคลื่นต่ำประมาณสองเมตรเนี่ยเรือต่ำกว่ายี่สิบตันก็จะห้ามออกจากฝั่งเช่นกัน ส่วนถ้าคลื่นระดับสองถึงสองเมตรขึ้นไปเนี่ยเรือระดับสี่สิบตันเนี่ยก็บางครั้งก็ยังสามารถทำงานได้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าประกาศขึ้นสองเมตรขึ้นไปเนี่ยเรือจะมีจุด เฝ้าระวัง ก็คือว่าถ้ามีคลื่นมาเขาจะวิ่งไปหลบคลื่นที่ไหนนะฮะเช่นอย่างที่จังหวัดสงขลาเนี่ยเขาจะวิ่งไปหลบคลื่นที่แนวด้านหลังเกาะกระ หรือวิ่งเข้าไปในแนวใกล้ฝั่งก็คือหลบแหลมตะลุมพุกหน้าอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็พยายามเตือนอยู่ตลอดโดยเราเนี่ยจะเฝ้ารับข้อมูลจาก การพยากรณ์ของกรมอุตุนะฮะแต่ก็ฝากชาวเรือไว้ว่าทุกครั้งเวลาเรือวิ่งหลบพายุเข้าไปทอดสมออยู่ที่ตำบลไหน ซึ่งเป็นเขตแนวทะเลชายฝั่งเนี่ยต้องให้ผู้ประกอบการเนี่ยประสานกับทางไตเรือ ถึงจุดตำบลตำแหน่งที่จอดเรือแน่นอน แล้วทางผู้ประกอบการเรือเนี่ยเจ้าของเรือเนี่ยจะต้องประสานกับศูนย์ เอฟ เอ็ม ซี ของทางกรมประมงนะเพราะทุกครั้งที่เราเราเข้าสู่ทะเลชายฝั่งเนี่ยโดยไม่ได้ทำการประมงเนี่ยเราจะต้องรายงาน ทุกครั้ง นะฮะเพราะว่ามันมีกฎหมาย เป็นตัวบังคับเราอยู่นะเพราะเรือเราเนี่ยต้องทำการประมงนอกเขตทะเลชายฝั่งแต่ถ้าเข้ามาในเขตทะเลชายฝั่ง อะไรเนี่ยต้องมี ลักษณะบ่งชี้ต้องมีเหตุผลต้องมีตำบลแหล่งที่ตั้งแล้วก็ระยะเวลาที่เข้ามาทอดสมออย่างชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำความผิดตามกฎหมาย
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for ที เวท ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด